ทุกวันเนี้ยไม่โกรธแล้วนะ ที่ใครว่าไม่สวยอ่ะ เพราะไม่เน้นสวยเนี่ยเป็นคนรวย
ผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงประชาชน เป็นหมายจากตำรวจเลยค่ะ
วันนี้ค่ะเราจะพาไปทำความรู้จักกับเมียหรั่งนะคะ มือขวาของแม่ตั๊กค่ะ คนที่ตะโกนเป็นเอ็กโคให้แม่ตั๊กตอนที่ป่วย ใครที่ชอบดราม่าเนี่ยคนนั้นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ แน่นอนค่ะว่ามีการแชร์คลิปบางส่วนในโลกออนไลน์ค่ะโอ้โหจนเป็นไวรัลเลยนะคะ ของการไลฟ์ขายของแม่ตั๊กกรกนกตอนที่เจ้าตัวเนี่ยป่วยไม่มีเสียง แต่มีสาวคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างๆค่ะ คอยพูดคำซ้ำๆที่แม่ตั๊กพูดเนี่ยให้เสียงมันดังขึ้นจนคนแซวว่ารับบทนางเอ็กโคคอยพูดซ้ำให้ทุกคำเลยค่ะ สาวมือขวาแม่ตั๊กคนนี้แหละค่ะที่หลายๆคนคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีนะคะ ก็คือเมียหรั่ง เธอเนี่ยเคยทำคลิปเล่าประวัติของตัวเองนะคะ ว่าเธอพ่อของเธอเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช แม่เป็นชาวหาดใหญ่ จริงๆเธอไม่ใช่ชื่อเมียหรั่งนะคะ ชื่อว่าโบนัสค่ะ พ่อแม่เนี่ยแยกทางตั้งแต่ตอนอายุห้าขวบนะคะ โดยเธอเนี่ยโตมากับคุณพ่อ ซึ่งพ่อเนี่ยก็มีภรรยาใหม่ แล้วก็ภรรยาใหม่ของพ่อมีลูกติดมาด้วยอีกสามคนพ่อก็มีลูกติดอีกสองคน ทำให้ครอบครัวของเธอเนี่ยใช้ชีวิตรวมกันในบ้านเจ็ดคนนะคะ ตลอดช่วงที่ยังเด็กนะเธอบอกว่าแทบจะไม่ค่อยได้เจอคุณพ่อเลยค่ะ เพราะว่าพ่อเนี่ยทำงานขับรถกลับมาก็ตอนกลางคืนแล้วแหละ แม่เลี้ยงเนี่ยเป็นคนที่เลี้ยงดูเธอ โดยแม่เลี้ยงเนี่ยก็ไม่ใช่คนใจดีสักเท่าไหร่นะคะ ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยตัวเองไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาไม่ใช่แม่แท้ๆ เพราะว่าพ่อเนี่ยไม่เคยบอก ทำให้เธอต้องกวาดบ้านถูบ้านทำงานบ้านทุกอย่างซักผ้าทุกคนในบ้าน ไม่คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เธอเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คือเธอบอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนผิด อืมทีนี้ตลอดได้เวลาตอนเด็กๆนะเธอก็บอกว่าต้องเดินทางไปโรงเรียนทุกวันนะคะ เดินนะคะ ใช้เวลาการทุกวันเนี่ย เอ่อ วันละสิบสองกิโล เดินไปกับน้องสองคน แล้วทุกวันเนี่ยได้เงินไปโรงเรียนน้อยกว่าน้องที่เป็นลูกติดแม่เลี้ยงอีก แล้วก็เคยหนักหนาถึงขั้นต้องไปขอข้าววัดกินด้วยโตมาด้วยการรับจ้างทำงานเล็กๆน้อยๆ กระทั่งเริ่มโตขึ้นค่ะ ก็มีการทะเลาะกับคุณพ่อ พ่อเนี่ยตบหน้าก็เลยหนีออกมาจากบ้าน ไปทำงานอยู่ที่นวนครด้วยวุฒิมสาม จนได้มีการเจอกับแฟนนะคะ แล้วก็เริ่มไปเรียนต่อที่โรงเรียนขยายโอกาส จนกระทั่งได้วุฒิมหกมา ตอนนั้นเธอบอกว่าทำงานหลายอย่างมาก รับจ้างทุกอย่างเพื่อหาเงินค่าเทอมเพื่อเรียนมหาวิทยาลัย เป็นหางเครื่องบ้าง เป็นพนักงานร้านอาหารบ้าง จนกระทั่งชีวิตของเธอเปลี่ยนไปค่ะเปลี่ยนไปตอนที่มาเจอกับแม่ตั๊กแล้วก็ป๋าเบียร์นี่แหละค่ะ จากเพื่อนที่เป็นน้องของป๋าเบียร์นะคะ แม่ตั๊กก็ชวนเข้ามาทำงานมาแพ็คของทำทุกอย่างในบริษัทของแม่ตั๊ก สะสมประสบการณ์มาเรื่อยๆ ชีวิตของตัวเองเนี่ยหลังจากที่มาอยู่กับแม่ตั๊กนะคะ เธอบอกว่าเปลี่ยน เปลี่ยนเลยจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย แม่ตั๊กกับป๋าเบียร์เนี่ยเป็นครอบครัว จากคนที่ไม่เคยรู้จักกันเลย แต่ดูแลกันจนประสบความสำเร็จมากมาย เหมือนเธอก็ประสบความสำเร็จอะนะคะ เธอบอกว่า คือพอมาอยู่ด้วยแล้วเนี่ยไม่คิดว่าจะประสบความสำเร็จมากมายขนาดนี้ ส่วนชื่อเมียหรั่งเนี่ยมาจากการตอนที่ไปเที่ยวทะเลกับแม่ตั๊กนี่แหละ แล้วก็ได้ยินคนเขาแซวบอกว่าหน้าตาบุคลิกเหมือนเมียฝรั่งเลย แล้วก็เลยเอาชื่อเนี้ยมาเป็นชื่อที่เรียกตัวเองในไลฟ์สดนะคะ ชีวิตเนี่ยเปลี่ยนไปเลยหลังจากที่มาอยู่กับแม่ตั๊กค่ะ คือได้ซื้อบ้านหนึ่งหลัง ได้สร้างบ้านใหม่อีกหนึ่งหลัง ซื้อรถอีกสามคัน ซื้อที่ดิน ซื้อทุกอย่างด้วยเงินสด ทุกอย่างประสบความสำเร็จเพราะตั้งใจทำงาน แล้วก็ได้รับโอกาสจากแม่ตั๊ก เออเรียกได้ว่าชีวิตของเธอเนี่ยก็ผ่านความลำบากมาเยอะ พอมาเจอกับแม่ตั๊กเนี่ยเหมือนพลิกชีวิตชีวิตเปลี่ยนเลยค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ